ฮัลโหล สวัสดีครับ กับผม Winzy เหมือนเดิมเพิ่มลืมไม่บอกนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกิลแรกของฮีโร่ใหม่นะครับนั่นสกิล Death Grip นะครับ ที่ในคำอธิบายจะเขียนว่าเป็นสกิลไล่นะครับ เหมือนว่ามันจะปล่อยปล่อยสกิลออกไป นี่ฮะตามลายนะครับ มี damage สามร้อย นะครับ แล้วก็ target แรกเนี่ยที่ที่โดนเนี่ยจะติดสถานะ immobilize หรือว่าไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ตามเลเวลนี้เลยนะครับ มันจะมีการใช้อยู่สองแบบ คือแบบแรกคือใช้ไป เนี่ย แล้วก็มันจะโดนตรงๆ ใช่ไหมเนี่ยมันจะจับสองวินาทีนะครับ อืมปึ๊บ แต่คือมันมี trick ตรงที่ว่าเนี่ย มันบอกว่ามันเป็นสกิล channeling นะ เราสามารถที่จะใช้ไล่ได้นะครับ หลังจากที่ปล่อยมันออกไปแล้วปุ๊บกด Q นะ เนี่ยกด Q เราจะบังคับมันได้ประมาณสี่วินาที
Oh, fine.
อืมเนี่ยสี่สี่สี่วินาทีที่เราจะบังคับได้ อืมเนี่ยกดไปปุ๊บ
I
เนี่ยสกิลมันจะเลี้ยวได้นะ นี่มันดียังไงการการบังคับเนี่ย คือมันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถยืดระยะสกิลไปได้ ปกติมันจะแค่นี้ใช่ไหม นี่ฮะไปตรงๆแค่นี้ แต่ถ้า เกิดว่า
What is it you want from me?
เราบังคับสกิล มันจะทำให้สกิลเรายืดได้
I see what you see.
เนี่ย ถึงระยะนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ย พอกดปุ๊บไล่ปุ๊บกด Q เราสามารถที่จะยืดระยะไปได้ถึงประมาณขนาดนี้เลยนะ จากปกติ อืมมันดี มันดีตรงที่เราสามารถ gank ได้ สมมติตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นป่าใช่ไหมอ่า แล้วฮีโร่มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นป่า เราก็ใช้เสร็จปุ๊บทะลุไปเลย อ้อมป่าได้ปุ๊บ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 เนี่ยฮะ ว่าถ้าเกิด ฮีโร่มันวิ่งหนี
The earth, it's vibrating.
เราก็สามารถวิ่งตามได้
Don't be afraid.
ให้ให้ให้ฮีโร่มันวิ่งตาม
I'm not scared.
ปึ๊บ เอาเฮ้ย กดผิด เอาใหม่
All for my people.
อืมอ่าให้ฮีโร่มันวิ่งก่อน
I will protect this land.
อืมวิ่งใช่ไหม
Sorrow. You do not
เนี่ยเราก็วิ่งตามปุ๊บนะ เราสามารถกดวิ่งตามฮีโร่แต่ว่าเวลาไล่อะเราจะอยู่กับที่
My life.
อืม เนี่ย
I...
อืมเวลาไล่มันจะอยู่กับที่ แต่ ไอสถานะ immobilize เนี่ย
Take me to the action.
มัน
I'm not scared.
ไม่สามารถที่จะ
Help me take back this land.
ยกเลิกวาร์ปได้นะ เดี๋ยวผมเสกวาร์ปให้ดู อ่า อย่างเงี้ยปุ๊บใช่ไหมฮีโร่กำลังวาร์ปปุ๊บ เรากดไปปุ๊บ เนี่ยมันมันไม่ยกเลิกนะ มันก็จะวาร์ปไปเหมือนเดิม เพราะ immobilize มันแค่หยุดการเคลื่อนที่ นี่ก็เป็นสกิลแรกที่จะเรารีวิวให้ดูนะครับ สกิล Death Grip หวังจะได้ หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสกิลต่อไปนะครับ ในวิดีโอถัดไป บ๊ายบาย